สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ตามการประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ยกย่องความสัมพันธ์กับจีนว่ายอดเยี่ยมผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ว่าจีนจะจัดหาแร่ธาตุหายากและแม่เหล็กซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมของอเมริกาขณะที่รัฐบาลวอชิงตันจะอนุญาตให้นักศึกษาจีนเรียนต่อในมหาวิทยาลัยของสหรัฐได้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นายทรัมป์ยังได้ประกาศด้วยว่าประธานาธิบดีสีและตนนั้นจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อการค้าระหว่างกันซึ่งจะเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่สำหรับทั้งสองประเทศ ทางด้านของสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่ามีความเป็นไปได้ที่จะปรับสมดุลความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับจีนอีกครั้ง ด้านนายโฮเวิร์ดลุกนิกรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐกล่าวว่ามาตรการของสหรัฐจะผ่อนปลนลงหลายอย่างซึ่งอีกประการหนึ่งของความขัดแย้งรัฐบาลทรัมป์ทำให้รัฐบาลปักกิ่งโกรธเคืองโดยการประกาศว่าจะเพิกถอนวีซ่าของนักศึกษาจีนซึ่งนายทรัมป์ได้กล่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าจะจัดหาให้จีนตามที่ตกลงกันไว้รวมไปถึงสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการรวมภาษีนำเข้าเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตกลงในเจนีวาและภาษีนำเข้าเฉลี่ยที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ขณะที่จีนเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ สิบเปอร์เซ็นต์